สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปสรุปเลขเด้อครับพี่น้องครับพี่น้องที่ อ่าบางท่านเพิ่นก็คอมเมนต์ว่าเป็นเลขตัวเก่าคือว่า สรุปเป็นอ่าข้อมูลครับพี่น้องเนาะให้พี่น้องที่ได้เบิ่ง เป็นข้อมูลว่าเซียนใดเพิ่นเข้าครับผม เดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะ ให้พี่น้องที่ได้วิเคราะห์แล้วก็ตามกันต่อสิครับพี่น้องเนาะ ครับว่าว่าหันเพิ่นเขาจะงวดแล้วจังสี่แหละครับผม ก็ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องตอนนี้ อาจารย์เอปันโชคเขามาสองงวดแล้วเด้อครับพี่น้อง งวดที่ก้อนหน้านี้แล้วก็งวดเมื่อคืนนี่ก็เขาเด้อครับผมจังใดกับพี่น้องซี่ควรจะกอติดอาจารย์ได้อครับผมครับแต่ว่าทุกๆเซียนเพิ่นกับมีที่เด็ดแต่ละเซียนครับพี่น้องเนาะอันนี้น้ำเชื่อพารวยกับพูดถึงว่า ถ้าเพิ่นเริ่มจะเดินต่อเนื่องแล้วพี่น้องซี่ต้อง อ่าติดเลขเพิ่นไว้นับจักหน้อยครับผมครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะเป็นชุดเป็นชุดสรุปเด้อครับผม สรุปงวดที่ผ่านมาครับผมว่าเส้นใดแน่ที่เพิ่นให้โชคให้ลาภเขาครับผมเส้นใดเพิ่นหลุดไป เพิ่นหลุดต่อเนื่องไปหรือว่าเพิ่นเพิ่งหลุดจังซี่ครับพี่น้องเนาะพี่น้องซี่ก็ต้องเบิ่งครับเพื่อเป็นข้อมูลครับผมเพราะว่าบางทีเพิ่นหลุดแค่งวดเดียวเพิ่นก็จะเดินยาวต่อครับผม บางบางท่านเพิ่นเดินยาวได้ งวดสองงวดแล้วงวดหน้าเพิ่นก็อาจจะเดินต่อจังซี่ครับพี่น้องครับ เป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ ครับลาวพัฒนาออกเบิ้ลครับพี่น้องเนาะ สามหกสามหกสองสามสามครับผม สามหกสองล่างออกสามสาม เสียดายครับพี่น้องซื้อ เก้าสองครับกลับหัว ออกหกสอง ครับ จังใดก็ตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องครับงวดวันที่ยี่สิบห้าเด้อครับผมยี่สิบห้า ตุลาคมหกสิบเจ็ดครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขชุดสรุปเพื่อเป็นข้อมูลครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับอย่าลืมเด้อครับผมกดติดไว้ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยครับผม เอาคลิปนี้ไปเบิ้งชุดสรุปกันก่อนครับผมคลิปหน้าจะค่อยมาตามกันต่อกับ อาเลขที่อาจารย์หรือว่าเซียนเพิ่นจะให้มาต่องวดเด้อครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์เอปันโชคครับพี่น้องเนาะสำนักแรกครับ สองงวดติดแล้วเด้อครับผม เขาตัวเนียนของอาจารย์พร้อมครับพี่น้องเนาะ หกสองตรงๆครับ เนี่ยครับ ตัวเน้นหกคู่ เดี๋ยวมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะตามกันต่อเช่นเคย นี่คือ งวดที่ผ่านมาได้อครับผมยี่สิบเอ็ดตุลาคนเขาสองเก่าลาง ครับ ยี่สิบสามตุลามาเข่าหกสองบนครับ ทั้งสองงวดเข่าตัวเน้นหมดเลยครับผม ยี่สิบห้าตุลาคมครับ ติดเลขเพิ่นไว้นำจักหน่อยครับพี่น้องเนาะ ยี่สิบห้าตุลาคมครับ จังค่อยมาตามกันต่อเด้อครับผม อาจารย์เอปันโชคครับ เซียนบุรีรัมย์ครับพี่น้องเนาะหกคู่ครับผม ให้เด่นบนล่างหก ครับเข้าที่หกแล้วก็มา เข้าสองหกครับผม สองหกหกตัวกลับครับพี่น้องเนาะสองหก หกคู่เซียนบุรีรัมย์ครับผม อย่าเผลอคือกันครับพี่น้อง พ่อไพบูลย์ครับเสียดายครับพี่น้องเนาะวันนี้เด่นเพิ่นบ่มาครับผมซีกับเก่าไม่ว่าครับผม แล้วก็ เลข เลขสามตัวนี่สังเกตให้ดีนะครับผมเพิ่นว่าง เลขหลักร้อยไว้สามครับพี่น้องเนาะครับน่าสนใจอยู่เสียดายครับ พ่อไพบูลย์ ครับเขาตะเลขติดบนรางนะครับผมสาม ครับเลขเด่นเพิ่นหลุด หลักร้อยเพิ่นมาอยู่ครับผม สูตรเก้ามาเชียร์ครับผมถือว่าเดินดีอยู่ครับพี่น้องเนาะวันนี้เด่นเดินดีหลุดเด้อครับผมเก้ามาเชียร์เขาครับประกบคู่กันเลยว่ามาครับพี่น้อง ครับ พอลาดพร้าวกับเขาครับพี่น้องเนาะนี่สังเกตให้ดีเด้อครับผมสังเกตว่า สูตรสูตรที่หนึ่งเพิ่นสิเดินดีกว่าสูตรที่สองครับผมครับนี่ สูตรที่หนึ่ง เดินดีกว่าสูตรที่สองครับผมพอลาดพร้าวสองตัวมาหนึ่งตัว ครับ อาจารย์คนโคราชครับพี่น้องเนาะครับ เขาตัวตัวเด่นครับผมเขาตัวตัวเด่น ครับ เข้าที่หกด้วยครับผมครับเสียดายเก่าว่ามากครับพี่น้องเนาะ ครับ อาจารย์คนโคราช อาจารย์ผู้ครับผม อาจารย์ผู้เข้าแต่ตัววิ่งครับวิ่งลูดครับพี่น้องเนาะวิ่งลูดสอง ครับอาจารย์ผู้ว่างหันเพิ่นกับเขาสองเก่าครับผม งวดนี้เพิ่นเข่าแค่ตัววิ่งได้ครับผมสอง อาจารย์ผู้คนโคราชครับ คนภูเขาครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผมที่ว่า เก่ามาเชียร์ย่ำหนักย่ำหนาครับพี่น้องเนาะว่า ติดบนล่างของคนนี่เดินดีมากครับผม เข้าที่สองกับสามได้แล้วครับผม ครับเข้าที่สองกับสาม เสียดายครับพี่น้องเนาะเลขเด่นเพิ่นหลุดไปว่าเพิ่นประกบหกไว้แล้วครับผม หนึ่งหกศูนย์หกครับ นี่แหละครับ คนภูเขา ติดบนล่างเดินดีครับ พ่อชนิน งวดนี้เขาตัวเด่นเด้อครับผมเขาที่เด่นสาม เสียดายครับพี่น้องเนาะเพิ่นประกบ สามหกครับ มีสามหก เป็นคู่ทางไป ครับ นี่ครับสองสามเจ็ด จริงๆเพิ่นอาจจะมี อ่า ชุดเต็มแล้วครับผม ชุดเต็มเพราะว่าหลักร้อยเพิ่น ครับได้สองกับสามนี่นะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเบิ่งให้ดีว่า ถ้าเกิดว่าเพิ่นไปเอา สองนี่ไปประกบกับสามหกนี่ครับผม จะเป็นสองสามหกครับแต่ว่าสิเป็นเลขหลายตัว ที่ว่าเป็นเขาโต๊ดนะครับผม ครับ นี่ก็มาสรุปเด้อครับพี่น้องเป็นข้อมูลให้พี่น้องที่ได้ พิจารณาเบิ่งครับ เส้นใดเพิ่นเขาแน่ครับผมเพิ่นหลุดแน่กัน มีเขามีหลุดครับพี่น้องเนาะตัวเลขมีเขามีหลุดครับ พี่น้อง เอฟ ซี ได้ พิจารณาเบิ่ง ครับ เก็บเป็นข้อมูลครับผม ตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้อง วันที่ยี่สิบห้า ตุลาคมหกสิบเจ็ดครับผม ตามกันต่อครับ ครับพี่น้องครับผมครับถ่ายคลิปนี้ครับนำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาครับ เซียนใดเพิ่นมาก่อนเดี๋ยวจะนำเสนออาสู่พี่น้องที่ต่องวดเลยครับผมครับวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี่แหละครับพี่น้องหรือว่าวันศุกร์ครับเป็นได้ก็จัดให้แข็งๆเลยครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมานำเสนอครับผมบ่ว่าจะเป็น เลขเด่นครับผมบ่ว่าจะเป็นเด่นเดินดีครับผมสูตรเก้ามาเชียร์พ่อลาดพร้าวครับผมแล้วก็ อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นให้ก้อนกระจิตมานำเสนอแบบต่องวดครับผมเอาท้ายคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีเด้อครับผมมีความสุขแล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายพร้อมเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ